สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน ย่าทำอะไรครับเนี่ย
ที่เหลืองไฟ
ดังไฟต้มหน่อไม้เหรอจ๊ะ
จริงมันที่ควรจังนี่หรือ
เออทำเลยย่าไม่เป็นไร ดังเลยย่า อันนี้คือนี่ครับพ่อน้องแพรวขึ้นเขาเรียกว่าภูเหรอย่า
ขึ้นเขา
ขึ้นเขาไปหาหน่อไม้มา โอ้โห ทุกคน ตูนอยากไปมากเลย แต่ว่าขาตูนมันไปไม่ได้ดิ ไปเดินไกลไม่ได้ปวดขา หลายคนก็ยังไม่รู้ว่าขาตูนเคยหักมาก่อนเนาะ ตูนจะเป็นคนที่ขาไม่ปกติ นี่ฮะ ดูดิ ฟ้าหน่อไม้สดๆ ว่ะ โอ้โห ดูพ่อน้องแพรวหามา โอ้ยสะออนครับแพรวะ ทุกคน ที่นี่จะบอกว่าที่เนี่ย เขาแบบว่าคนหาหน่อไม้เยอะมาก ชาวบ้านหาหน่อไม้เยอะมาก แต่รู้ปะ แต่ว่าตอนนี้ขายกันแทบไม่ได้เลยอะเพราะว่าแทบไม่ได้ขายเลย ตัวนี้ยินคนที่ตลาดเขาบ่นกัน เพราะว่าอะไรไม่มีคนมารับซื้อ แล้วก็ยังไม่มีใครมาซื้อ เป็นหน่อไม้แบบต้มแบบเป็นถุงๆอะทุกคนแบบสดๆแล้วเขามาต้มแล้วก็แพ็คใส่ถุงอะ ดูดิ ดู นี่ฮะ เนี่ย ว้า สดๆเลยนะครับ เพิ่งมาจากภูเขาเลยครับพ่อน้องแพรวไปหามา เนี่ยครับ แล้วก็กันอยู่กันอย่างเงี้ยแหละครับ กินตามมีตามเกิด กันไป ว้า สวัสดีครับก่อน ครับ อะไรมาลูก โอ้ มีตังทอนด้วยเหรอ ว้า นี่นะเดี๋ยวย่าจะก่อ จะต้มครับ
อยากไปหาอยู่นะ
เพียบเลยอะเยอะมาก อันนี้คือเนี่ยพ่อน้องแพรวเอานี่ไปครับนี่แค่นี้ อันเดียวเขาก็สอบปุ๋ย ย่านี่เขาเรียกว่าหน่อไม้อะไรครับ
นอฮวก
หน่อฮวบ
นอฮวก
หน่อฮวก หน่อฮวกครับหน่อไม้ฮวก
ไม่ฮวก
<laughs> ดูยาไปหาฟืนมาย่าแบบแข็งแรงมากย่าแข็งแรงมากๆชอบไปหาฟืน
หน่อไม้ฮวก
หาอะไร แล้วก็มาแกงหน่อไม้ซุปหน่อไม้อะไรได้หมดย่าจะทำแบบเป็นใส่ถุงไว้เหรอครับ
ใส่ถุงไว้เนาะ
ใส่ถุงก็เก็บกินเนาะ
เราเฮ็ดไว้
คนแถวนี้เขาจะชอบหาหน่อไม้หาเห็ด ว่ะ
มันบ่ควรไปทางนั้นหรอกเนาะ
ก็ตรงนี้ละย่าเพราะตรงนั้นมันร้อน
มันแดดฮ้อนมันนั่นห่มมาดอก
ไปก็สุมมันนี่แหละสุมพวกนั้นไปด้วย <laughs> นี่ค่ะทุกคน
ที่ควรอย่างนี้แหละ
จ้ะ โอเคครับ ย่าก่อไฟติดแล้วทุกคน โอ้เพียบเลย แล้วเผาทั้งอันนี้เลยครับย่า เผาทั้งนั้นเลยเหรอ ทั้งหน่อเลยแล้วค่อยมาแกะ
การหาอย่างมาไกล
หาไปว่าบ่
อืม
ไปเก่งเท่าไหร่คะ
ฉันได้เรียกออก
เพียบเลย
หาบเพิ่นอยากว่าจากเที่ยงหกกินเที่ยวซั่น
ปานนั้นดัวอย่าเพราะมันหนักอย่างดัว
บ่เคยหาบ
เออ <laughs> เจ็บว่า
โอ้ย ดีครับดูวิธีการทำ
อีหยัง
นี่
เบิ่งว่าอีหยังกันเนี่ย เออมึงโดนปัญญาอ่อน น้ำยังไม่เห็นเรากินคือเคย
เผาเผาเผา
อย่าไปเด้อ สิหักเตะมันกินมา บ่ไปแล้วไปแล้ว
ฮะ อยู่นี่ พี่
ควรไปไม่เฮียนหา
สันได้พร้อนทานนี่เลยเด้อหาเกา กินตัวอยาก
โอ้
พวกเรากินที่สิฮะ มันเจ๊ออกได้ใส่
คนดู
เที่ยวซ่านเที่ยว
เผานานไหมครับย่า เผานานไหมครับ ไม่เผาจนกว่ามันจะไหม้หมดเหรอครับ อันนี้ก็คือพอแล้วครับ แล้วเราค่อยลอก นี่ อันนี้คงจะมีเมนูแกงหน่อไม้แน่ๆหรือไม่ก็ซุปหน่อไม้มั้งทุกคน ระวังครับระวัง ไฟหรือเปล่า
ไฟลุก
พอน้องแพรวไป
เขาล่างเหรอ
ขนมาทุกคน โอ้โห เฮ้ยกองบักใหญ่พ่อเทแล้วทุกคน อุ้ย มาที่โถ ขายครับขายครับสนใจครับผม <laughs> โอเคครับ
สุชาดารสหอมมิสแกรนด์โซคัง
โอ้ยเนาะ นี่ครับเดี๋ยววันนี้จะมีเมนูแกงหน่อไม้
มิสแกรนด์นายโซคัง มิสแกรนด์สกลนคร
<laughs> โอ้ยสองพี่น้องอยู่เนาะทุกคน โอเค
สองพี่น้องเดี๋ยวปวดหัวมันล่ะ
<laughs> ย่าบอกว่า โอ้ยอันนี้ย่าเป็นคนเลี้ยงมานะครับ เนี่ย
เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆเด็กๆ
เอ
ทั้งหมด
อย่าบอกว่าปวดหัวมาก ช่วยกัน แกงโอ้ยแกงอะไรแค่นั้นแกงหม้อใหญ่เลยครับ อยู่หลายคนนะเนี่ย
เอาเป็นแกงหน่อไม้สดเหรอ
9ชีวิตนะเนี่ย9ชีวิต
แกงขนาดไม่ เสร็จแล้วได้ตัวเย็น
โอ้แค่นี้ไม่อิ่มหรอกคุณแพรว
มันน้อยเดียว
ได้น้อยเดียว
เข้าใจว่ามันหน่อยเดียวบ่
แกงหม้อใหญ่ๆ
ไม่ให้กดร้อง
นอนตันน่ะกินนอนตันน่ะ
กินแล้วตอนนั้นก็เปลี่ยนเหี่ยวเปลี่ยน
อันนั้นน้อยนั่น
ตันตัน
ก้อนมันนะเนี่ย
เนี่ย
อันนี้บ่ดี
นอนเราช้างนี้บ่อ้อม
แกตูนถ้าเป็นภาษาอีสานแบบบ้านเราอ่ะมันน่ารักนะเว้ย พูดหยาบเป็นการพูดหยาบที่แบบว่าน่ารักอ่ะ
นะฮะ
พี่ฝน ต้องหยุดตะกแตนมาแล้วตะกแตนมันกัดได้
พาไปเก็บเห็ด
เสียบ้านน่ะ
แม่ให้
เอ้ยแม่
แม่ปล่อยได้ไหม
พายันป้า ยาพาไปเก็บเห็ดได้เปียงมือเดียวว่า
แล้วก็เห็นอยู่ใส่ละ
บ่มีเห็ดมีแต่เครื่องเกิ้งพวกนั้นเห็ดน่ะ
มีดอกตัวข้างเบิดเลยวะไอ้เครื่องบ่จะเอาไปกินอะไรเบี้ยมันตายละ
ย่างบ่กินเนี่ยแม่
แต่ไปกินแล้ว
ไม
งซื้อ
เห็ด
อันทำอะไรลูก
เห็ดฟูด้วยน่ะ
ว่าบ่กินกินแต่แก้วเห็ดมื้อนั้นละ
โอ้ยอันป่ามัน
มันเห็ดใคร
แกงห้าง
คล้ายๆนี่
ขายเด้อ
ยังน้อยนึงนี่น่ะในตู้เย็นน่ะ
อยากไปเก็บแม่
นะครับ
เฮ้ยย่างบ่ไปแก่
ดูไปเพลินๆทุกคนอย่างเงี้ยแหละ เพลิดเพลิน หลากหลายมุม
ถ้าว่าไปงมหอยถ้าพี่อยากได้คลิปงมหอย ไป พี่พาไปงมหอยสาระว่ากูงมมาแล้ว ย่าตอนย่าไปงมหอยย่าไปงมที่ไหน ฮะ
น้องหอยเลย
งมหอยอ่ะ ย่าไปงมอยู่หม่องใด
ไป
นี่เรียกงมหอยมันใช้ดีนะหน่อยนึง มันส่งนะ
อันนี้เลือกอะไรครับเนี่ย
ฮะ อันนี้คือน้ำไม้อ่ะก็น้ำไม้หวกสิ
หน่อไม้เออ
น้ำไม้ปลา น้ำไม้หวก
ไม่ ย่าบอกอยู่
เนี่ยมันเป็นอะไรมันคือตาย
เข้าใจคำว่าไม้หวกบ่
มันด่าเขาแล้ว
คนอีสานไม่ที่เขาไม่เฮ็ดตอกมายา
นี่ไปกวาดได้เด้อกูพาหนีมึงก็มึงดื้อ
คนไทยก็เอิ้นไม่ลวก
นั่นวะ
หน่อลวก
ว่ากวาดได้หรอมาที่มา
หน่อรวก
เฮ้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  เออเออเออ เหมือนย้อนแสงย้อนแสง
มาเลยอยู่
เหรอ
เค้กเนี่ย
ทำหม้อใหญ่ๆครับแกงหน่อไม้วันนี้ทำแกงหน่อไม้หม้อใหญ่ทุกคน
เจ้าบ้านสุดสวยค่ะ
เราสาวไปซื้อของที่ตลาดแล้วก็นั่งอยู่กับยูโรรอครับเดี๋ยวตูจะไปแช่ข้าวเบื่อข้าวเบื่อข้าวเบื่อ นี่ฮะย่านั่งแกะทุกคน นี่ใครสนใจสั่งซื้อได้เลยครับผมสดๆเลยถ่ายให้เห็นกันแบบสดๆนะย่าเนาะ มาสดๆใครสนใจสั่งได้เลยครับผม 0949862626 <laughs> นี่ นี่จ้าทุกคนนี่ครับเนี่ย ดู อันนี้คือหน่อไม้ที่เผากันแล้วครับ ป้าเล็บดูธรรมดามแท้อ่ะ ป้านี่สดๆเลยจ้า สดๆเลยจ้า สดๆเลยครับ หน่อไม้สดๆเลยครับนี่ ยังแกะไม่เสร็จอีกนะครับนี่ ว้า มันจะแกะฮะ ว้า มา
อันนี้อาชีพใหม่พี่ตูน
นี่ครับ นี่อาชีพใหม่ครับอาชีพเสริมอีกหาเงินครับ
หน่อไม้หน่อไม้ค่ะเนาะ
สดๆเลยนะเหมือนที่ตูนถ่ายให้ดูแหละแล้วนี่
โอเค
แล้วก็เดี๋ยวเราอันนี้แกะก่อนแล้วเราจะไปต้มครับเอา
แล้วก็ไปเผา เอาไปนึ่ง
ไปนึ่งครับ
ค่ะไปนึ่งแล้วก็ใส่ถุง
เก็บได้เป็นปี
กิน ใช่ค่ะ
โอ้หอมมากสดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ เนาะลุงเนาะ มาขายเนาะขายได้ไหมมาอุดหนุนหน่อยครับ ฮะ
มันกระเด้งได้
ให้เด้งลูก
อุดหนุนนะอุดหนุนด้วยครับก็รายได้ย่าน้องแพรวครับช่วยย่าน้องแพรวขาย เพราะกว่าจะกรรมวิธีกว่าจะไปหากว่าจะมาเผากว่าจะมาแกะกว่าจะไปนึ่งโอ้โหทุกคน หลายขั้นตอนเหมือนกันนะครับ โอเคเนาะ
อ่ะ
ขายไม่ใช่ว่าขายแพงนะขายถูก
อ่ะ อืม
กว่าจะไปหาขนมาจะลงมาจากภูเขา
อันนี้มันมีน้ำนะ มันมีน้ำไหม
เอาไปกินได้เลยเนี่ยนะ เอาไปกินกับน้ำพริกเนาะ เสร็จอันนี้เสร็จแล้วอันแล้ว เสร็จแล้วอันเรียบร้อยป่ะถือไปลูกไป ถือไป ไปโยโย่โชโชโชตึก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  นั่น ตึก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 เร็วเต้นเร็ว โอเคครับไป ถึงที่ว่านึ่งแล้วพักแพ็คใส่ถุงก่อนถึงไปนึ่งเลยย่า
แมน
อ๋อ นี่ครับ
ให้มันสุก
สวยงามมาก
รอไปนึ่งครับจ้าบอกว่าเอาถุง
ครับนึ่งครับนี่ถ่ายให้ดูอย่าให้เห็นขั้นตอนทุกคนนึ่ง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  มา ดูซิเป็นยังไง นี่ เอาผ้าคลุมไว้ด้วยนะทุกคน อันนี้ค่ะ นี่คือนึ่งเสร็จแล้วนะเนี่ย สดเลย อันนี้แบบอันนี้อันใหญ่ทุกคนอันนี้แบบมันเล็กหน่อย อันนี้เล็กหน่อยเยอะมากเลยนะครับถุงนึงเนี่ยไม่ใช่ให้ 3-4 อันเหมือนที่เขาขายกันนะครับ นี่ถุงนึงก็ 2 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13คุณ ว้า นี่แหละครับทุกคน โอเคครับเรียบร้อยร้อนๆเลยคลิปนี้ก็ไว้สำนี้ครับเดี๋ยวเจอกันต่อไปคลิปต่อไปครับผมแกงหน่อไม้แน่นอนสวัสดีครับ เสร็จแล้ว ของพี่สาว ร้อนเลยเก็บไว้กินนะครับ ถ้ายังกินไม่ได้ก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้นะ ไปห้อยไว้